สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็จะมาเล่นเกมขโมยเบลลอตนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบ ก็คือเคยเล่นไปแล้วนั่นแหละ ว่างั้นอะ ก็จะไม่ค่อยรีวิวอะไรมากนะ วันนี้พิเศษมากก็คือเราอะมีตังค์เยอะมาก ใช่ไหม ถ้าเราจะเล่นน่ะ เราห้ามเล่นเซิร์ฟธรรมดาเว้ย เพราะมันจะมีคนขโมยถ้าทุกคนไม่เชื่อ ทุกคนรอดูเลยว่าทำไมนะ นี่นะ แล้วก็เล่นของเซิร์ฟเพื่อนเพื่อนของ เอ้ย พี่ของเพื่อนเรานะทุกคน โอเค มืดพอดีเลยทุกคน มืดพอดี นี่ตาลาเล่โรตาลาล่านะทุกคน โอ้โห หาตังค์ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอามา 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 โอเค ไหนดูซิมีตัวอะไรขายบ้าง มันมีทองก็โอ้ยทองระดับไอ้พวกนี้มันยังไม่ค่อยมีอ่ะ มีแต่ตัวไอ้พวกนี้ แล้วก็ สายลุงก็จะมีแต่ตัวเนี้ย แล้วก็ตาเลตาล่านะ แล้วก็เพชร นี่ก็เป็น ก็เยอะเหมือนกัน โอเค ทองเยอะสุดปกติ เยอะ ไหนดูซิมีตัวอะไรดีมาขายบ้างจ้า เฮ้อ ทำไมปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอ๊ยไม่ทำละ ไม่เห็นได้ของดีเลย แบบ ก็จะมารีวิวแต่ละตัวกันเลย คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราได้ตาลาเล่ตาลาล่ามาได้ยังไงพี่ เงินเราอ่ะมันไม่พอเว้ย มันตั้ง10 ล้าน ที่เราได้มาเนี่ย เกิดจากการ ขโมยนะทุกคนไม่ต้องสงสัยเลย ขโมยนะ ขโมยเลย อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อหมดเลย อันนี้ขโมยนะเนี่ยขโมย มาค่ะ เผยไปกดล็อก แป๊บนึงนะ โอ้ยเดี๋ยวขอดูจากชั้นนี้ก่อน เพชร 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 ยังเนาะ ซื้อมาแล้วจะลบออก ทาปฏิเฟโล ก็ นี่ได้มาแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ ดัชนี ยังเนาะ
Tim Cheese.
โอเค กลับบ้านก่อนกลับบ้าน โอ๊ยโอ๊ยติด โอเค แป๊บ นี่ทิมชีส เฮ้ยตัวนี้มีว่ะ อุ้ยยัง
Gangster.
ให้เพชรเอ้ยให้เพชรมันเต็มเลย กลับบ้านกลับบ้าน เพชรออกเยอะนะทุกคน ไป ลาก่อน ไหนมาดูซิ นี่นักเลงเว้ยนักเลง เหลือไอ้น่าจะแลคคูนกีวีกับ ปริบ แต่แลคคูนกีวีอ่ะ เพชรอะออกยากนะถ้าแลคคูนกีวีเพชรอะ <gasps> ปู แมว ตูริมาตูริจี้นะแมว <gasps> แมว ได้แล้ว โอ้ยไม่มีตัวอะไรดีเลยอ่ะเอ้ยหนักกว่าเดิมอีก มาได้ไง มาได้ไง เนี่ย มันไม่ออกเป็นเพชรได้ทำไมเนี่ยสองตัวติดแล้วนะ โอ้ยมาแน่ มัน
Boneca Ambalabu.
ซ้ำหรือไม่ซ้ำเอามา เอามา เพชรโกอ่ะ มา เร็วๆมาดิเร็วๆเพชรหรือโกก็ได้แล้วแต่มา โอ้ย ออกง่ายเนาะ หรือ go go โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไปละ พาลูกกลับกลับกลับ นี่คือได้เยอะนะ ลบ ภารกิจวันนี้ก็คือให้มันเต็มนะ ยกเว้นในตัวหายากอะถ้ามันไม่เต็มไม่เป็นไรเพราะมันหายากเกิน โอเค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 เพิ่งมาบอกตอนนี้ว่าต้องทำอะไร มันบ้า ลี่ลี่ลาลี่ลาสีทองไปยัง แล้ว บาเลรีน่า ไอตัวนี้ออกมาก็ได้นะอู้ย บุมมันดีแล้วเขาก็ดีแล้วเฮ้ย อุ้ยทุงทุง เห็นยัง น้องไปแล้ว นกยังเนาะอ๋อนกไปแล้ว ยัง จะเผลอไปกด นี่ยังเอ้ยเอาไปแล้วโอ้ยนี่ ออก อุ้ยบรื้อบรื้อบรื้อมันออกยังวะเพชรอะบรื้อออกเพชร เพชรออกบรื้อยัง ออกไปแล้ว ยังเนาะ นี่ ไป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  ชาราเรโรชารารา เนี่ยเล่นเกมนี้ต้องร้องเพลงนี้ตลอดเลยอะ ไหน โอเค ปื้อปื้อโอ้โห มีแต่ของกาก เฮ้ยกากกันไป กากเกินกากเกิน กากไงวะ ขออะไรก็ได้ของดีๆไม่ใช่ของดีอ่ะของทองของเพชรอะไรก็ได้แล้วแต่ เฮ้ยไม่เอาอันนี้เอาไปแล้ว ไม่เอา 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 เข้าใจไหมคะว่าไม่เอาอ่ะ โอ้ยไปแล้ว บอมปราดีลาคราครา เอ๊ะ เอ๊ะอ๋อไม่ใช่กู หาได้ฮะล้านหนึ่งแล้วเหรอ กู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 กากา โอ้ กูกูกากา กูกากาอยู่ไหน ฮะ กูกูกากา อ๋อนี่ มาแล้วมาแล้ว ดำเนิน ดื้อทองยัง มือทองไปแล้ว ตัวไหนดี โอ้ยขอดีๆหน่อยนะขอดีๆหน่อย ดีๆเด้อ โอเคทุกคนเริ่มไม่ดีแล้ว คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมไปดูคลิปเก่าด้วยคลิปคุยเกม อยู่ดีวับ อย่าลืมไปดูคลิปเก่าด้วยอย่าลืมพูดว่าแต่ลืมพูดว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ โอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเหมือนเดิม บ๊ายบายจ้าช่วยกดติดตามหน่อยกดผู้ติดตามไม่ลงไม่ขึ้นแล้ว